ອັນດຽວເນາະ ຢູ່ຄູ່ອັນນີ້ນະ.
ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ສະບາຍດີສົງສາວໆເດີທຸກຄົນ. ສົງສາວໆ ມື້ນີ້ກະ ຂ້ອຍກະບໍ່ໄດ້ພາພີ່ພານ້ອງໄປຫາຢູ່ຫາກິນໄດ໋. ມື້ນີ້ນະ ຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປອັນເຮືອນອັນເຂົາຫົວໜ້າປາຊິວ ຫຼືວ່າເຮືອນພໍ່ເພິ່ນນະເນາະ. ມື້ນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າອັນຊິມີອັນງານມັດແຂນ ຫຼືວ່າງານໝັ້ນ ງານໝັ້ນ ງານຂໍເນາະ ຂໍສາວຂໍບ່າວນະທຸກຄົນ. ອັນຂໍລູກສາວອັນຫົວໜ້າປາຊິວເນາະ ສາວເດືອນເພັນເພິ່ນໄດ໋. ວ່າມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ງາມຍາມດີເນາະ ຊ່ວງອັນເດືອນ 6 ນະທຸກຄົນ ເດືອນ 6 ອັນເດືອນ 6 ອັນລາວ ເດືອນ 5 ສາກົນນະເນາະ. ເຂົາເຈົ້າຈະມັກອັນຈັດງານນະ ຫຼືວ່າງານໝັ້ນ ງານແຕ່ງ ຫຼືວ່າງານຂຶ້ນເຮືອນ ເຫຼືອຕ່າງໆເນາະ ເຂົາເຈົ້າຈະມັກຈັດນະ. ດຽວໄປເບິ່ງນຳດຽວທຸກຄົນເອີຍ ວ່າອັນຄົນຊິຫຼາຍສ່ຳເລີເນາະ. ອັນເຈົ້າບ່າວ ຫຼືວ່າແຟນອັນສາວເດືອນເພັນ ເພິ່ນກະມີແມ່ນຄົນຢູ່ບ້ານເວງທຸກຄົນເອີຍ ມີແມ່ນຄົນບ້ານດຽວກັນເນາະ. ຄົນບ້ານອື່ນມາແຕ່ພຸ້ນລະທຸກຄົນເອີຍ ມາແຕ່ວິລະພຸ້ນລະເນາະ ໄດ້ຍິນເຂົາເຈົ້າເວົ້ານະ. ໄປເບິ່ງນຳດຽວທຸກຄົນເອີຍ ອັນຄ່າດອງອັນບ້ານເວງກັບວິລະນະ ມັນຊິແພງສ່ຳເລີນະ. ກ່ອນໄປກະ ຂ້ອຍກະຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກທ່ານເນາະ ທີ່ເຮົາມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລ້ວກະສົ່ງກຳລັງແຮງໃຈມາໃຫ້ຂ້ອຍເນາະ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ຜູ້ເລີເຮົາມາໃໝ່ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍຄລິບຕໍ່ໆໄປ. ໄປທຸກຄົນ ໄປນຳດຽວ ບັດນີ້ໄປເບິ່ງນຳດຽວເນາະ. ນີ້ເບິ່ງຂອງທີ່ຂ້ອຍຖືໄປກະຊິມີແພທຸກຄົນເອີຍ ເຂົ້ານະ ມີໄດ້ຖືໄປນຳມື້ນີ້ນະ. ແລ້ວກະເອົາເງິນເນາະໄປຊ່ອຍເພິ່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າມີມັດແຂນເລັກໆນ້ອຍໆແດ່. ໄປເບິ່ງນຳດຽວບັດນີ້. ເດ້ ເຮືອນຫົວໜ້າປາຊິວນະຫຼັງນີ້ເນາະ ແຕ່ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ໄດ້ຈັດຢູ່ເຮືອນເພິ່ນນະ ຈັດຢູ່ເຮືອນແມ່ເພິ່ນ. ເຮືອນແມ່ເພິ່ນກະພຸ້ນລະ ຍ່າງເຂົ້າໃນບ້ານທຸກຄົນ ຢູ່ແຄມທາງໃຫຍ່ພຸ້ນເນາະ. ມາຮອດແຄມທາງນີ້ ຂ້ອຍກໍເອົາດອກໄມ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າມີມັດແຂນກໍເອົາດອກໄມ້ໄປອັນຄ້ຳຄູນເຂົາເຈົ້າເນາະ ດອກໄມ້ແລ້ວກໍເງິນ. ຈະວ່າເຂົາແລ້ວແລ້ວກໍບິຈັກ ຕອນນີ້ກໍ 8 ໂມງເຊົ້າແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ເດ້ ເຮືອນກະຫຼັງນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ຫຼັງຕໍ່ໜ້ານີ້ເລີຍ. ເຮືອນອັນພໍ່ເພິ່ນນະຢູ່ແຄມທາງໃຫຍ່ເນາະນະນີ້ ທາງໃຫຍ່ທາງເຂົ້າບ້ານເວງນ້ອຍ. ກໍທຸກຄົນກະຢູ່ຕະຫຼາດກະຫຼາຍເຕີບເນາະ ຢູ່ເທິງອີກໄດ໋. ນີ້ຫົວໜ້າດອນເພິ່ນກະ โอ้ นะ เจ้าสาวกะ
ดึงเกิบผู้สาวเลยล่ะ
สาวเดินเพ็ญเอ้ย <laughs> เป็นได้แล้วมื้อนี้นะ ดีใจบ่ ดีใจบ่ เอาซะเลย <laughs> พอยังบ่ทันได้ขึ้นคำคูณทุกคน มาทางพี้ก่อน อันนี้ตั้งเตาไฟพี้นะ อันเขาเจ้าจะต้มข้าวเปะได้เบิ่งแน่ ปลาตัวปรุงเครื่องแล้ว แล้วเครื่องหม้อ นี่ข้าวเปะกะ ปลาสาวนุ้ยเพิ่งงามก็ได้สาวนุ้ย <laughs> ฟ้าหม้อข้าวเปะ จะมุนเธอนุ้ยบ่เป็นผู้ปรุงนี่นะ <laughs> สาวนุ้ย แล้วกะมาทางพี้กะ แตงโม ขึ้นไปเทิงเฮือนก่อนบัดนี้ ปลาตัวนี่ หมูกับเขาเจ้าอันล้มแล้วแล้วทุกคน หลายเติบเนาะ เสร็จนะเลย เฮ็ดลาบบ่อันนี้นะ
โมโคไปทางเริ่ม
อันนี้นะกระดูกมันเนาะ สีแกงบ่นี่นะ
แกงชื่อ
โอ้ แม่แตงโมบ่เป็นแม่โคนะ
คนนี้ได้เป็นแม่โคนะ นี่แม่โค
เออ
นี่ตำกระเบยชื่อได้
เจออ้อมมันกระดูกนี่เนาะ สีมันเฮ็ดลาบ อันกระดูกมันอ้อมเสื้อ อันเป็นผักกำพูบ่เรืออันอยู่ เออ มาผมมาได้ซะเป็นพ่อโคบ่ <laughs> โคไปเลย
ปิ้งแล้วเราจะห่อมักลี
เออ มีปิ้งอีก โอ้ เบิ่งไปเบิ่งบ้านผมมาก่อน มันจะมา บ้านผมมายี่ห้อไปเรื่อยมือนะ
เอาห่อปิ้งนี่แหละ
อันนี้บ่เอามือตอนลูกนะ
เอามือลูกเขาแม่แล้ว เอามือหมดนี่แหละ
โอ้ อันยี่ห้อก็ยังเอามืออีก พี่เหลือยี่ห้อนะเครื่องในบ่
เออ
เออ นี่อันเครื่องในมันทุกคนนี่ หม้อเพื่อจะอันนี้แต่พ่อมา
ต้มไก่ใส่ผักหวาน
เออ ต้มไก่สีอันมัดแขนนะทุกคน เป็นอิจิมัดแขนเล็กๆน้อยๆดอกเป็นเว้านะ เอามาทางในเฮือนใหญ่ทุกคน เอามาคำคูณก่อน คำคูณนะแม้จะเดินเพชรนี้ก็ได้แล้ววะเนาะ คอยเฮามีได้อยู่ในมันหลายคน เออ อยู่นี่บ่ เงิน20,000ดอกไม้กูนึงมากำคูณนำเด้อ หลังจากกำคูณยาแล้วก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการซอยข้าเจ้าก็ทุกคนเลยตำกระเบอร์ซื้ออันอ้อมกระดูก
เจ้า เวลาพักแล้วก็เจ้าก็เอ็ดแพงเพื่อนเนี่ยกว่าบาทหนึ่ง
ตำกระเบอร์พักกำพูได้อันนี้ได้มันจะนาง
เอ้ยกับ แม่ไม่เนี่ยดกเรือเข้ากัน แบ่งของมึงมั้ง
อืม
เฮ้ยยังแบ่งให้ด้วย
หอมมาเลย คือจะแกงหอย
คือตลาดมันแน่บ่เน่าล่ะ
โอน
ปอนเฮาเวลา
ขนาด
<laughs> ก็มักโมนก็แล้วเจ้าน่ะฮะ
คันเสียงเพลง
แตงโมกินเพิ่นนะแตงโม
ต้มเฮาอีกครับไอ้พ่อมันมีลม
จะได้กินข้าวเช้าบ่ โอ้กินโคซีนหมูบ่ แตงโมเมื่อเลยจังมีนางมีคูนะเมื่อเลยจังเอานะคือเจ้าเดินเพ่นนะ
มือนี่วิทย์นี่ก็เอาก็
เจ้าเดินเพ่นได้ล่ะ เป้าหาได้แตงโมเอ้ย
จะได้งบที่นี่
คือเขาว่าล่ะ
จะแน่นทัดบง
ถ้าบ่อยากจบชีวิตจงสิคิดอยากมีคู่
<laughs> ปลาตัวนั้นนี่เขาเจ้าโคสุกแล้วทุกคน มาซื้ออันมาคิดกับเกลือเป็นโน่พักนะมันเย็นบ่จังเซอ สองกระซ้ำเลยลาบซีนหมูคือสิโตใหญ่เตอหมูกันเนาะ ต้มเครื่องในสุกแล้วทุกคนเดี๋ยวซอยเสื้อลาบอันนี้ ซอยหรือผัก <laughs> ว่าซอยมันคือผัก
ธรรมดาแข้งแม่นลง
เอวแล้วแหละ
ไม่ชื่อหมดพัก นั่งกับซ้ำนั่งอีนะ
นี่ตอนนี้ก็สายละ9 โมงแล้วทุกคนเขาเจ้าย้ายพัสแคนนี่เฮาไปมัดแขนได้จักหน่อยนี่กะ ซิมบ่เจ้าน่ะแซ่บบ่ <laughs>
ได้ไงฉันด้วยดี ตรงนี้เด้
คอยน่ะอยู่เนาะพี่อยู่อันเทินโคพี่ยังไม่ทันได้ห้าวใน ลาบกับกระซ้ำนะกระปรุงยังกระซ้ำนี่ปรุงแม่อันนี้กะ
เฮ้ยมันจะหงเอาหมด เป็นมันจะหงห้าน หมดอะไรนี่กระชาฟันนั่น
เสื้อลาบ
ผักหน่อยนี่เนาะ
อันนี้ได้พี่ฮุบเจอบ่แม่เจ้า พี่ฮุบเจอบ่ อันนี้อันนั้นมัน มีมันใจมัน
นี่โนมาเที่ยวหา ลูกกินไข่อันเดียวนะ เฮ็ดต้มไข่ อยู่คู่อันนี้นี่ ต้มท้องๆ แล้วนี่ ไปแกงกระดูกนี่
กินข้างแน่แล้วก็เฮ้ย
ตักถ้วยใหญ่นี่เลยบ่
ลงเพล
เออ นี่แบ่งลงเพล
พอละ
นี่สาวแตงโม เจอเธอเริ่มโม่ ใบบ่ได้ใบละ 10 อย่าว่าใบละแสนได้ <laughs> พูดแล้วเอาคืนจะโม่ว่า นี่ก้อยนะ 5,000 สองแบบทั้งอันจ่ายแล้วก็ยิง ปะ มาได้ห้าไปพูด อ่ะ คนหลายได้ ขนาดมัดแขนน้อยก็ยังคนหลาย
กุ้มจางชมมานี่นะแม่ เอา หลานชายเขาก็มันนะ แต่เก่าอยู่หันเราก็สั่น ก็หาลิ้น พวกมาอยู่ อันนี้จุ่มค่อย ค่อยมาเป็นลูกหลานเขา มึงไปแล้วคนนี้นะ
อันจังมัดแขนแล้ว แล้วก็บัดนี้ก็ตักข้าว ย่อข้าวทุกคนเอ้ย ตักอันลาบเนาะ มีลาบแล้วก็มีแกงกระดูกนำ
ชิโลอัน โอ้ย จืด
เชิงอันนี้เนาะ อย่าบอกปะเน่เลย
ไม่ อันนี้หัวเอาเนาะ
นี่ทางเฮินโคพี่กับการกระทึกดูก็โดยอันตักแกงเนาะ ตักแกงตักลาบ
โอ้ย โลดเพิ่น ที่เราเพนนั่นนี่นะไปที่เราเพผงหม้อมาทุกคนแม่ผงหม้อแพ่ผงหม้อ
ป้าตัวแกงนี่กระปุกไม่ไหม้
ไม่ทูแกงนั่นเออตาไวอยู่
เด้อ หอมแต่ละแกงซื้อ อันนั้นอ้อมกระดูกหมูเนาะเสื้อผักกะเพรา หอมหอมทนทน
ตีค่อยได้ อ้าวตีค่อยได้
แจกไปไหมปะนี่
18 ปีนะ
จากยายเข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ทุกคนเอ้ยกินข้าวเปะต่อนะนี่ ปลาโตแซ่บบ่แม่จะเดินเพ่นมาโตดีใจแห้งแล้วมันนี่เนาะ <laughs> ได้ลูกเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเลิกกะดองนะก็อยู่แตะเนาะไม่ค่อยมีรู้จัก <laughs> ได้แต่ตักแกงตักก็
จะบอกกันนักอ่า
กระดอง2 ล้านมาดอยสโมว่าบ่เป็นแต่อันนั้นกระดองคนงามจะเจอกัน
ว่าทุกคอขอกินกับพี่จำเขาเว้า ว่ามีทุกคอขอซื้อกับพี่ค่าย
อืม เธอเลิกกระดองนั้น
22 ล้านคำบัน
เออ22 ล้านข้ามบ้านหนึ่ง ลูกสาวลา
แล้วเก่าจะลูกชาวลาจะฆ่าท่าลายได้ สามโบกควายนอก
<laughs>
ไม่ชอนเพื่อ
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็นอคอยกะมาฮอดเทิดแล้วนะ หลังจากพาพี่พาน้องไปติดตามรับส้มเบิ่งอัน งานขอบ่าวสาวหรือว่างานมั่นนะทุกคน ถ่ายกะไปได้ละเอียดไปเลยนะ เพราะว่าคอยนะอันค่าเฮ็ดเวเหตุการณ์ซอยเขาเจ้าอยู่โคทุกคนเลยทางในก็เลยถ่ายไปคอยละเอียดไปเลยกะขอโทษขออภัยนำเด้อ อันเรื่องค่าดองเรื่องสินสอดกะไปได้ถ่ายให้พี่เฮาน้องเบิ่งมีแต่ถามอันแม่สาวเดินเพ่นเนาะเพิ่นว่าอันค่าดองลูกสาวเพิ่นเทะเลนะค่อยถามว่าค่าดองลูกสาวเทะเลเพิ่นกะว่าอัน22 ล้านกีบทุกคนเอ่ยกับคำบาทหนึงเพิ่นว่านะ ถามเพิ่นนะฮู้จักมานำเพิ่นเนาะแต่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นว่านะค่อยบ่ได้ถ่ายให้พี่เขาน้องเบิ่งซ้ำ คนกับประมาณนั้นแหละทุกคนเอ้ยแบบอันงานกับเพิ่นกับบ่ได้เฮ็ดใหญ่ไปเลยเนาะมัดแขนเล็กน้อยเพิ่นว่านะแล้วก็มื้อนี้นะอยู่บ้านเวียงไส้นี่นะมันมีอัน งานมัดแขนอีกอยู่บ้านใหญ่ทุกคนเพราะว่า บ้านเวียงไส้เนี่ยมันเป็นบ้านใหญ่เนาะแล้วก็แบ่งออกเป็นสองหมู่บ้านมีบ้านเวียงน้อยแล้วก็บ้านเวียงใหญ่ บ้านเวียงใหญ่นะมีอันงานมัดแขนแล้วก็งานคอคือเดียว แล้วก็ อีบอนนึงก็มีงานแต่งดองแต่เขาเจ้าไปแต่งอีบ้านอื่นเนาะมันมีสามงานเลยมื้อนี้นะอยู่บ้านเวงนี่นะ คนก็เลยบีหลายแน่ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบคุณขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชมแล้วก็ผู้ที่ห้ามมาเบิ่งคลิปคอยแต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยผมขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบพ้อได้ไหมทุกคน บ๊ายบาย